สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set กันนะครับในช่วงเช้านะครับ set ช่วงเช้าบวกอยู่ แปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ สีเขียวอื้อเลยนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ นั้นบวกอยู่ ศูนย์จุดห้าสาม จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสามจุดสี่ห้า จุดนะครับ สีเขียวบางๆนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ไอ เราจะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนะครับ เข้า Most Active Volume นะครับ ห้า ตัวแรกนะครับ ซึ่งใน ห้า ตัวแรกนั้น เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนควรจะเก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ ตัวแรกนั้นก็คือ ที ที บี นะครับ ก็คือตัวแรกที่มาบ่อยๆสำหรับตัว ห้า ตัวของ Most Active Volume ในในวันนี้นั้นนะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่ามี วอลลุ่มเข้าไปเยอะที่สุดนะครับ ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ของ ที ที บี นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาขึ้นขึ้นลงลงระหว่างบวกกับติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า สตางค์กับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้มีวอลลุ่มมากที่สุด เราก็ต้องเข้าไปดูลักษณะของการที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ เขาก็ติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดสามหนึ่ง เท่า มี ยิว อยู่ที่ เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองสอง แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ เพื่อจะทำการเก็งกำไร ก็คือตอนนี้ราคาไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แต่ว่านะครับ ลักษณะเช่นนี้คือลักษณะที่จะช้อนซื้อแล้วก็เข้าเก็งกำไรนะครับ เห็นจากอะไรครับ ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ จากราคาปัจจุบันนะครับ ก็คือราคาค่อยๆ sideway ขึ้นมา ฉะนั้น ราคาถัดไปนั่นก็คือจะค่อย sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ โดยนะครับ เป้าสำคัญอยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันก็คือ หนึ่งจุด แปดห้า นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญที่จะทำกำไรขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นจากตรงนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ แนวรับอยู่ที่ แปด หนึ่งจุดแปดศูนย์ เพราะฉะนั้นแนวแนวต้านสำคัญก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ คือทำกำไรขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น ท่านทุนโปรดพิจารณานะครับว่ายังไงซะตัว ที ที บี ก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไป แล้วก็หลังจากที่ ช่วงจังหวะช่วงนี้ก็จะเป็นการซื้อคืนทุนนะครับซื้อหุ้นคืนนะครับของ ตัว ที ที บี นะครับแล้วราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ โดยนะครับยืนยันด้วย volume เข้ามาเยอะนะครับเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังชี้ขึ้นนะครับแม้ว่าจะต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็เพิ่งเลยเส้น Signal ขึ้นไป ส่วน อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway ไปด้านข้างนะครับอยู่ที่ สามสิบหกนะครับอยู่ที่ สามสิบหก ส่วน โอ บี วี ก็ Sideway ถึง Sideway ไปด้านข้างเพราะฉะนั้น แนวโน้มยังยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นและเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับตัว ที ที บี นะครับ มาตัวที่สองกันต่อนะครับในตัวที่สองนั้นก็คือตัว JAS นะครับ JAS วันนี้นะครับราคา ย่อลงมานะครับ คือถ้าเรามองดูตามหลักนะครับในความเป็นจริงนั้น JAS ตอนนี้ราคายังไม่พุ่งเนื่องจากว่าต้องก่อนที่ราคาจะพุ่งเขาจะต้องย่อลงมาให้ต่ำที่สุดก่อนนะครับคือต้องดูว่า คือจังหวะสไตล์ตอนนี้ราคาจะพุ่งก็จริงแต่ว่าก่อนที่จะพุ่งจริงหลังจากที่ เปิดคือ หลังจากมีการ เริ่มนะครับถ่ายทอดนะครับของ พรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้ยังไม่มีการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ทำกำไรใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อในช่วงนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องย่อตัวลงก่อนนะครับคือย่อลงต่ำก่อนนะครับเพื่อให้ราคาต่ำอย่างที่เหมาะสมแล้วค่อยเข้าช้อนซื้อหลังจากที่ มีการ เดินเครื่องของตัวพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็จะมีการค่อยๆทำกำไรนะครับในการที่จะเดินเครื่องของตัว JAS นะครับตอนนี้ราคามาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด บาทนะครับถือว่าราคายังต่ำแต่ยังต่ำไม่พอนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์เพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องรอผลการดำเนินงาน ในไตรมาสที่สองที่สามนะครับว่า คือ จะมีการ เดินเครื่องหรือ เก็บเก็บค่าลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกใน น่าจะเป็นไตรมาสที่สามนะครับหลังจากที่ หมดฤดูกาลนะครับก็จริงๆก็อยู่ในไตรมาสที่สองแต่มันอยู่ในไตรมาสที่สามนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ตอนนี้ราคา ย่อลงมาเราก็ต้อง ให้ท่านนักลงทุนได้ดูพิจารณาก่อนนะครับราคาจะต้อง sideway ด้านข้างนะครับ sideway ย่อถึง sideway ด้านข้างนะครับตาม step นะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ถ้าเราดูอย่างนี้ก็ถ้าย่อเราก็เข้าซื้อนะครับถ้าพุ่งขึ้นเราก็ปล่อยให้ราคาทำกำไรต่อไปนะครับ โดยดูจาก volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เป็น volume ขายนะครับอยู่ที่ สามสิบสามจุด สี่สิบ million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ sideway อยู่ด้านบน ถือว่ายังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันกับ อาร์ เอส อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็รอโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่า โอ บี วี ก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นมีเครื่องมือทุกตัวยังคงเป็น sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะย่อตัวลงไปต่อ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ต้องปล่อยให้ราคาต่ำลงไป แล้วเราก็ต้องอจ้องราคาให้ดีว่าถ้าต่ำลงมาเราก็อาจจะไปรอรับที่ราคาเส้นด้านล่างของกรอบ linear regression สีแดงด้านล่างนะครับ ที่ราคาราคาประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า หรือ หนึ่งจุดสองสาม ตัวนั้นจะดีกว่า แล้วก็เข้าช้อนเสร็จก็ถือยาวเลยนะครับทีนี้นะครับ นี่คือมาตรฐานการเข้าเก็งกำไรราคาต่ำของแชร์ในช่วงจังหวะนี้ เล่าให้ท่านนักทุนฟังแบบนี้นะครับ ท่านโปรดพิจารณากันแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับก็คือ Delta นะครับ Delta วันนี้บวกแรงนะครับ บวกขึ้นไป สู่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ หรือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ โดยมี volume เข้ามาทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ million นะครับ โดยราคามาอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ โดยดูนะครับสถานการณ์คือ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เมื่อขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่ไม่ได้ลบนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นบวกไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า เท่า ห้าสิบหก เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่หก สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟตอนนี้ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ราคานะครับจะไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ ราคากำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่านะครับในช่วงจังหวะนี้เป็น volume สีแดงขายซะส่วนใหญ่ สอง วันติดนะครับ แต่ว่าราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought แล้วก็ โอ วี sideway ขึ้นไปนะครับ เหมือนว่าตอนนี้ราคาขึ้นไปแตะ overbought ก็คือราคาจะย่อลงมานะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ขึ้น oversold เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแนวโน้มของเขายังคงจะต้อง sideway ด้านข้าง ถึง sideway up ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน ไปชนแนวต้านเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ตอนนี้จังหวะเช่นนี้เราต้องเก็งกำไรต่อนะครับก็ถือให้ราคาขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะตั้งกั้นหรือเก็งกำไรนะครับ คือ stop loss นั่นเองก็คืออาจจะ stop loss ที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ได้นะครับ ที่ราคา เจ็ดสิบ บาทหรือ หกสิบเจ็ด บาทก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าถ้าราคาพุ่งขึ้นไปต่อแล้วก็ปล่อยเขาทำกำไรต่อไป คือทำกำไรต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไป cut loss อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดย่อลงมาต่ำกว่า หกสิบสี่ หรือ หกสิบห้า ก็ไอ้เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ท่านก็ cut loss หรือ stop loss ก็ได้นะครับ เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว ตัว เอ เอ วี นะครับ เอ เอ วี วันนี้ย่อลงไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ บาทนะครับ เพราะว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้นเขาลบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ sideway down ลงมาทั้งหมด สาม เดือนใน สาม สาม ช่วงนะครับ พี อี ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดสองเจ็ด สตางค์นะครับสำหรับตัว เอ เอ วี นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ราคาของกราฟยังคง sideway ถึง sideway up ไปทางด้านข้างนะครับ ราคา sideway ด้านข้างยืนต่ำกว่าเส้น Bollinger Band ตรงกลาง เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องค่อยๆ sideway ต่อไป แม้ว่ามี parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างราคา แต่ว่าเป็นราคาขายซะส่วนใหญ่เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สามสิบจุดแปดหนึ่ง million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี sideway ออกด้านข้าง ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกับ อาร์ เอส ไอ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัว โอ บี วี ก็ sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นราคาในช่วงจังหวะนี้ก็จะออกข้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ลองพิจารณานะครับ ราคาออกข้างนะครับ ตัวนี้ sideway up sideway ทางด้านข้างนั่นเองนะครับ อดทนต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับสำหรับ เอ เอ วี นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นคือ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ วันนี้ ดับเบิลยู เอช เอ เป็นแนวโน้มขาขึ้นและบวกขึ้นมานะครับ ตั้ง ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์ราคามาอยู่ที่ สาม บาทนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่า ดับเบิลยู เอช เอ นั้นมีโอกาสจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าราคาต่ำกว่า สอง บาท คือ สอง สองจุดเก้าศูนย์ นี่ถือว่าต่ำมากๆ ต้องเข้าช้อนทันที เพราะราคานี้หายากนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ จะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ราคาต่ำลงมาเท่านั้น แล้วจังหวะถัดไปจะวิ่งขึ้นไปที่ราคาปกติคือ สี่ บาทนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดูจากต่างๆ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นการ เก็บภาษีของทรัมป์นะครับ คือ ดับเบิลยู เอช เอ นี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสผลบวกนะครับว่า ราคาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นของภาษีจะไม่มีผลต่อ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ เพราะฉะนั้น สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไปอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งห้า เท่า แล้วมี yield อยู่ที่ หกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้คือกำไรสุทธิ แล้วก็มีการปันผลคือ ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ นี่คือปันผลเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีการรายงานผลของ เอ เอฟ สี่สิบห้า ขึ้นมา น่าจะเป็นจังหวะอันที่ดีที่จะทำให้ ดับเบิลยู เอช เอ บวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ มาดูจังหวะของ ดับเบิลยู เอช เอ จากกราฟก็จะเห็นว่าราคายังคงค่อยๆ sideway ไปจากด้านข้าง ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แสดงว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ยืนยันการ sideway ขึ้นไปด้วย parabolic ด้วย parabolic ซา ที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้วย volume เป็นสีเขียวนะครับ เล็กน้อยแม้ว่าจะเป็นเล็กน้อยก็ตามอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ ไอ้ หนึ่งสาม million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway sideway up ไปด้านข้างอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง ไอ้ สี่สิบหกจุดหนึ่งสอง million นั่นเอง แล้วก็อ่า สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบหกจุดหนึ่งสอง อ่า จุดเฉยๆนะครับ ส่วน อ่า โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นดูจากแนวโน้มและมี indicator ช่วยนะครับ ก็คือ indicator ขึ้นทั้ง สี่ ตัวว่าไม่ว่าจะเป็น volume ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ และ โอ บี วี sideway up ขึ้นไป แล้วก็มี Parabolic Parabolic ซา ชี้ชัดว่าราคายังคง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เรามองแนวโน้มนะครับว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่ปัจจุบันก็คือ สาม บาทนะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ด้านบนสุดของกรอบ Linear Regression นะครับ ราคาอยู่ที่ สามบาทจุดสี่ห้าสี่แปด สตางค์นะครับ ส่วนถ้าจะ cut loss นะครับ ก็คือที่อยู่แถวๆตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ คือประมาณ สองจุด หกเก้า หรือ สองจุด สองจุดเก้าห้า นะครับ นั่นคือแนว stop loss นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็ให้ราคาค่อยๆ sideway และเก็งกำไรต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ นี่ก็คือแนวทางในการดูนะครับ ห้า ตัว ของ Most Active Volume นะครับที่สำคัญที่เข้ามาในตอนนี้ หวังว่าท่านนักลงทุนจะค่อยๆพิจารณาตาม แล้วก็สังเกตว่าตัวไหนจะมีโอกาสทำกำไรต่อไป อย่างอย่างที่แอดมินได้เรียนให้ท่านทราบไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาทำกำไรด้วยตัวท่านเองนะครับ หากท่านชื่นชอบกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าเกิดท่าน ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขอบคุณอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ